ท่านผู้ชมกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วเพราะว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สเขารายงานอ้างอิงไปยังสถานีโทรทัศน์ CCTV CCTV ก็คือสถานีโทรทัศน์กลางของจีนเขานะครับ เขารายงานว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ บริษัทแม่ของ NETA NETA คือรถยนต์ไฟฟ้า NETA เนี่ยนะครับ บริษัทแม่คือบริษัทนี้ บริษัทซีเจียงโฮซอน New Energy Automobile เนี่ยนะครับ เป็นบริษัทเป็นเจ้าของนี่ the owner of Chinese electric vehicle brand NETA เป็นเจ้าของแบรนด์ NETA นะครับ เข้าสู่กระบวนการล้มละลายนี่ครับ bankruptcy เนี่ยอย่างเป็นทางการนะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่ครับ โอ้โห รายงานอ้างอิงข้อมูลชิ้นนี้อย่างเป็นทางการนะครับ โดย China State Broadcaster CCTV เมื่อวันศุกร์รายงานเมื่อวันศุกร์คือเมื่อวานนี้ แต่ว่าไอการเข้าสู่กระบวนการล้มละลายเนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วเขายังรายงานต่อด้วยว่านี่ครับ multiple NETA store in Shanghai ก็คือพวกศูนย์เนี่ยนะครับโชว์รูมต่างๆเนี่ยนะครับ has been closed ปิดไปหลายศูนย์แล้วนะครับ โอ้โห ย้ำก่อนนะว่านี่รายงานโดย CCTV สถานีโทรทัศน์กลางของจีน อย่างเป็นทางการนะครับ แล้วดังนั้นเนี่ยตามรายงานเนี่ยบอกนะครับท่านผู้ชมมาว่าเดี๋ยวดูด้านล่างนะเขาบอกว่า เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาประมาณสักช่วงเดือนพฤษภาคมได้นะครับตามรายงานบอกว่ามีเจ้าหนี้รายหนึ่งเนี่ยเขาไปยื่นต่อศาลเพื่อที่จะให้เข้าสู่กระบวนการล้มละลาย เพราะว่าบริษัทเนี้ยบริษัทแม่เนี่ยไม่สามารถจะชำระคืนหนี้ได้ สุดท้ายเลยมีการไปยื่นเรื่องล้มละลาย โอ้โห เดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะล้มละลายก็เข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูนะครับ ถ้าทำกำไรกลับมาได้ก็ยังอยู่นะแต่นี้เดี๋ยวรอดูมันเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแหละ แต่ล่าสุดยังไม่มีรายงานเกี่ยวข้องกับที่ไทย เดี๋ยวรอก่อนใจเย็นยังไม่มีอะไร กระบวนการที่ไทยเนี่ยของเราเนี่ยเขามีการสรรหากรรมการบอร์ดใหม่ เพราะบอร์ดเก่าไปดูแลในภาคพื้นอื่นนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับ